สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Lineage สอง เอ็ม นะครับก็นี้เป็น Lineage มือถือเวอร์ชันใหม่ที่เดี๋ยวจะมาเปิดเซิร์ฟ SEA วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้แล้วครับโดยที่ตอนนี้ตัวเกมก็มีเปิดลงทะเบียนแล้วก็สร้างตัวละครล่วงหน้าแล้วนะครับก็ยังไงใครสนใจเนี่ยตัวลิงก์ต่างๆเจแปะไว้ให้ด้านล่างแล้วส่วนวันนี้นะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางในการเล่นอาวุธดาบคู่ครับจากเท่าที่เจลองเล่นมาประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับแบบไม่เติมเลยนะก็ต้องบอกว่าเล่นได้นะครับฟาร์มสบายด้วยอาจจะมีแค่แบบว่าตอนแรกที่เรายังเลือก map กับทำของไม่ค่อยจะเป็นเนี้ยครับแล้วก็มีขรุขระหน่อยแต่ว่าพอเริ่มเป็นก็จะสบายแล้วครับแล้วก็อาชีพนี้นอกจากเรื่องของการบอกสบายที่แบบว่า damage โอเคตีไประยะไกลกับตีกระจายตอนหลังนี้นะครับส่วนตัวว่ามันยังเด่นเรื่องของ buff ต่างๆด้วยคือมันจะมี buff ค่อนข้างเยอะช่วยตัวเราแล้วก็เพื่อนในตี้ได้ค่อนข้างมากครับแล้วก็อีกนิดนึงสำหรับใครที่เพิ่งมาแล้วสนใจตัวเกมนี้อยู่นะครับแต่อาจจะยังไม่แน่ใจว่าเกมเป็นแบบไหนยังไงน่าเล่นไหมในช่องจะมีทำคลิปหกเรื่องน่ารู้ก่อนเล่นเกมนี้ไว้แล้วครับก็จะพาไปดูระบบต่างๆเช่นแบบว่าการเก็บเลเวลการฟาร์มการซื้อขายการอัพตัวละครก็ยังไงลองดูตัวนั้นก่อนก็ได้โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเลือกเผ่าอันนี้สารภาพตามตรงว่าอย่างตัวเจเนี่ยไม่ได้เล่นตัว Lineage แบบว่าเวอร์ชันต้นตำรับหรือว่า original อะไรงี้มานะครับพอเข้ามาถึงเนี่ยค่อนข้างงงเลยครับว่าแบบเฮ้ยมันมีเผ่าแบบว่าเต็มไปหมดเลยต่างกันยังไงเนี่ยถ้าเราสังเกตจากด้านซ้ายเนี่ยก็มีห้าเผ่าใช่ไหมครับคนเอลฟ์ Dark Elf Orc แล้วก็ตัวคนแคระก็ตอนแรกก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าจากเท่าที่ลองเล่นไปนะครับส่วนตัวว่าจริงๆเลือกอันไหนก็ได้ครับไม่ค่อยต่างกันมากเพราะว่าหลักๆเนี่ยที่ต่างมันจะเป็นตัว stat ด้านขวาครับเนี่ยที่แบบว่ามี strength dex int อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับพวกนี้ก็มีผลกับตัวละครเหมือนกันแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ฉีกมากในแต่ละเผ่าเนี่ยครับหลักๆที่มันจะไปฉีกกันจริงๆน่าจะเป็นจากการทำอุปกรณ์สวมใส่การ off อะไรพวกนี้มากกว่าก็จริงๆอย่างตอนแรกนะครับเลือกอันไหนที่เราอยากเล่นก็ได้ขอให้มันมีตัวอาวุธเป็นดาบคู่ใส่ได้ก็พอนะครับมันก็ดูด้านขวาได้ใช่ไหมเนี่ยเราก็กดมาเอลก็ใส่ได้ Dark Elf ก็ใส่ได้อาจจะมีแค่ Orc เนี่ยครับที่ใส่ดาบคู่ไม่ได้อาจถ้าสมมติเราจะเล่นดาบคู่ก็อาจจะต้องเลือกเผ่าอื่นที่ไม่ใช่ตัว Orc อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จริงๆสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับจริงๆแล้วตัวอาวุธหรือว่าตัวเผ่าของเราเนี่ยมันจะไม่ได้แบบ fix ตายตัวแบบว่าเราเลือกแล้วต้องเป็นอย่างนั้นไปตลอดซะทีเดียวนะครับจริงๆตอนที่เราเล่นเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเราเล่นการ์ดตัวละครตัวหนึ่งมากกว่าก็คือเราสามารถสลับไอ้ตัวอาวุธหรือว่าเผ่าของเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับตามแต่การ์ดที่เรามีการ์ดมันก็จะเป็นเนี่ยครับที่โชว์อยู่ในจอตอนนี้การ์ดตัวละครอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ได้จากหลายอย่างใช่ไหมสุ่มกาชาก็มีหรือว่าเล่นเกมตามปกติการเล่นกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยครับก็คือเปลี่ยนสลับไปมาได้หมดเลยนะครับทั้งตัวเผ่าแล้วก็อาวุธเนาะก็คือจริงๆอาจจะไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้นะครับก็เดี๋ยวตอนหลังๆอาจจะเป็นแบบว่าเอ้ยสมมุติเราได้ตัวการ์ดระดับดีๆมาของสายไหนก็อาจจะโยกไปเล่นอันนั้นนะครับเพราะว่ามันก็จะได้ตัวเนี่ยครับ stat เยอะกว่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดเป็นตอนหลังๆเนี่ยมันจะมีต้องเลือกละเอียดขึ้นนิดนึงเพราะว่าเราสังเกตว่ามันจะมีอาวุธที่ใช้ได้ใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีอาวุธหลักกับอาวุธรองเนี่ยครับเราเห็นตัววงกลมด้านล่างใช่ไหมครับมันจะมีแบบคล้ายๆกับเป็นเอฟเฟกต์พิเศษที่เพิ่มมาถ้าเกิดเราใส่อาวุธตรงนะครับ บางตัวเนี่ยมันจะล็อกเช่นตัวเนี้ยครับอาวุธหลักจะเป็นตัวดาบมือเดียวใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเราใส่ดาบมือเดียวจริงเนี้ยคือมันยังใส่ดาบไอตัวสองมือก็ได้แต่ว่าใส่ดาบมือเดียวจะได้ไอตัวสองอันนี้เพิ่มมาเงี้ยครับเราก็ลองเลือกดูก็อาจจะต้องถ้าเกิดสมมติจะเล่นแบบว่าเป็น main จริงๆให้ได้จริงๆก็คืออาจจะเป็นเนี่ยครับตัวที่มันเป็นอาวุธหลักเป็นสองมือนะครับก็อาจจะได้พวกนี้เพิ่มมาด้วย ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการอัพ status ก็สำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ย stat ต่างๆนะครับเราต้องอัพเองนะครับตัวเกมไม่ได้อัพ auto ให้นะครับวิธีการก็ซ้ายบนเนี่ยครับจิ้มมามันก็จะมีบอกว่า stat หลักเนี่ยมีค่าอะไรบ้างหกค่าหลักนะครับแล้วก็เรามีอยู่เท่าไหร่บ้างเวลาเราอัพนะครับเราก็จิ้มลูกศรตรงนี้ขึ้นมาอ่านก็จะมีบอกว่า stat ต่างๆเนี่ยที่เป็น stat หลักเราใช่ไหมครับให้ค่าย่อยอะไรเราบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครจะดูรายละเอียดเต็มๆเนี่ยจริงๆดูจากตรง detail ก็ได้ครับก็เลื่อนดูได้ว่าแบบแต่ละค่าเลยนะเรามีแบบว่าตัวเลขเป็นเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับทีนี้ตอนเราอัพนะครับเราอัพเป็นหนึ่งในค่าหลักในหกค่านี้ถูกไหมครับก็ถ้าอย่างค่า stat ที่ยอดนิยมสำหรับสายเรานะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็น strength ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูจากด้านขวาเนี่ยมันตรงสายเราหมดเลยถูกไหมครับมีได้ damage ตีใกล้ความแม่นยำจากการตีใกล้สำหรับไอตัวเกม Lineage เนี่ยถ้าเกิดใครไม่เคยเล่นนะครับตัวค่าความแม่นยำเนี่ยจำเป็นมากเลยนะถ้าเกิดสมมติแบบว่าเราไม่มีเลยเนี่ยก็คือแบบว่าตอนหลังๆนี่คือตีมอนแบบว่าไม่โดนเลยนะครับ damage เราแรงแค่ไหนถ้าเกิดตีไม่โดนก็จบใช่ไหมครับมันก็ช่วยได้ได้ damage ได้ความแม่นยำได้โอกาสในการเกิด critical ด้วยนะครับก็เร่ง damage เราได้ใช่ไหมครับแล้วก็มีอย่างตัว Weapon Defense เนี่ยครับก็ช่วยเรื่องของความถึกของตัวละครเราก็ได้แต่ว่าตัวผมเนี่ยจริงๆอย่าง strength ก็น่าอัพใช่ไหมแต่ว่าของเจเนี่ยสายบอทชิลตอนแรกก็เลยยังไม่ค่อยได้อัพ strength เท่าไหร่มีอัพไปบ้างนะครับแต่ว่าตัวเจเนี่ยไปอัพ con ซะเยอะมันก็ดีไปอีกแบบนึงนะแต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นสายหลักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัว con เนี่ยหลักๆคือมันจะให้เรื่องของ Max เอช พี นะครับอันนี้ก็เฉยๆใช่ไหมแต่ว่ามีเนี่ยครับ เอช พี Recovery มันก็จะดีตรงที่แบบว่าเวลาเราบอทนะครับมีเด้งเลือดช่วยมาบ้างมันก็ไม่ต้องเติมยาบ่อยใช่ไหมครับแล้วก็มี Defense อะไรเงี้ยครับได้ถึกแล้วก็มีตัวแบกน้ำหนักครับเห็นอย่างเวอร์ชันนี้เนี่ยเท่าที่ลองเล่นไปตอนแรกนะครับแป๊บๆเนี่ยตัวกระเป๋ามันเต็มบ่อยมากเลยนะเลยอัพ con ไปเยอะครับให้แบบว่ามันไม่ต้องมาเติมยาไม่ต้องมาเคลียร์ขยะเคลียร์กระเป๋าบ่อยเงี้ยครับแต่ว่านี้ก็แล้วแต่นะครับจริงๆอัพอย่าง strength สายหลักอาจจะดีกว่าก็ได้อันนี้แค่แบบว่าตัวเจอัพ con มาเยอะหน่อยให้มันบอดสบายขึ้นเงี้ยครับแล้วก็จริงๆมันแล้วแต่เรา balance ใช่ไหมครับจริงๆหลายๆคนเขาก็อัพตัว VIT ผสมก็ดีนะครับเพราะว่าหลักๆตัวนี้เนี่ยคือมันก็จะได้เรื่องของค่านู่นนั่นนี่ใช่ไหมครับหลักๆเนี่ยเขาอาจจะอยากได้ตัวนี้กันครับ เอ็ม พี Recovery นะครับก็เวอร์ชันนี้ mana แทบไม่พอเลยครับถ้าเกิดแบบว่าไม่ทำของอะไรที่แบบว่าเพิ่ม Recovery เอ็ม พี มานะอย่างตอนนี้ถ้าเกิดใครดูจากไอ้ที่ผมบอทไว้ตอนต้นไอตัวคลิปอะครับไอตัว mana เนี่ยก็คือแบบว่าแห้งเลยใช่ไหมครับก็อัพตัวนี้มาก็ช่วยได้ก็อย่างที่บอกครับมันจะมีแบบว่าผสมผสมกันหลาย stat นะครับแล้วแต่ตัวเราจะออกแบบตัวละครเรายังไง ถัดมานะครับเรื่องของระบบการอัพสกิลก็สำหรับเกมนี้นะครับมันจะไม่ได้ใช้ระบบเป็นประมาณว่าเอ้ยเราไปฟาร์มตัวละคร level up ได้ skill point มาอัพสกิลนะครับมันจะใช้เป็นแบบว่าเราต้องไปหาตัวสมุดเรียนสกิลเนี้ยมาครับถ้าเกิดสมมติเราได้ตัวสมุดเรียนสกิลมาแล้วนะครับเราก็กดใช้ก็จะได้ตัวสกิลมาใช้งานเลยซึ่งถ้าอย่างตอนแรกนะครับเราก็จะเริ่มใช้จากสกิลที่มันหาง่ายก่อนใช่ไหมครับคือมันมีสกิลยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้สกิลตอนแรกนะครับเราจะใช้ซื้อจากพ่อค้าเอาครับก็จะเป็นเนี่ยครับที่อยู่ในเมืองเป็น skill book merchant นะครับก็สมมุติเราเข้าเมืองมาหาไม่เจอก็กดตรงนี้ก็ได้แล้วก็เนี่ยเลือกมามันก็จะพาเดินมาให้นะครับเนี่ยมันจะมีขายตัวสมุดสกิลนะครับระดับสีเขียวนะเป็นเงินในเกมนะครับที่ดูเหมือนเยอะก็จริงแต่ว่าเราเล่นไปแป๊บเดียวเนี่ยเราก็สามารถฟาร์มซื้อได้หมดแล้วนะครับเนี่ยก็ซื้อไปทุกอันเลยก็ได้นะครับของอาวุธเราแล้วก็กดใช้ก็จะได้ตัวสกิลมาที่บอกว่าสกิลยิ่งเยอะยิ่งดีเนี่ยเพราะว่าหลายสกิลเนี่ยก็จะเป็นตัวสกิลแบบ passive หรือว่าติดตัวเราด้วยครับก็คือยิ่งเรามีเยอะเนี่ยเรายิ่งได้ stat เยอะถูกไหมครับหรือว่าอย่างตัวสกิลโจมตีเองเนี่ยหลายๆตัวก็ cooldown นานนะครับก็คือเราสามารถแบบว่าใส่ไว้ด้วยกันได้แล้วมันก็จะแบบว่าช่วยให้วน cooldown ได้ smooth ขึ้นเนี้ยครับอย่างดู passive ก่อน passive ก็ทั่วไปเลยนะครับอ่าถ้าเกิดเป็นขั้นแรกๆก็บวก stat นิดหน่อยใช่ไหมบวกเลือดอันเนี้ยหรือว่าอย่างอันนี้นะครับอ่าก็จะเป็นบวก damage เราใช่ไหมครับก็คือถ้าเกิดเรามีครบก็ได้ทุก stat เลยถูกไหมหรือว่าอย่างอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความถึกเรานะครับแล้วก็อย่างสกิลโจมตีก็จะเป็นตามที่บอกไปว่าอย่างขั้นแรกๆเนี้ยอ่าไม่ใช่ขั้นแรกๆขั้นหลังๆก็มีก็คือจะมีเรื่องของไอเนี้ยครับติด cooldown นะครับเนี่ยแปดวิถูกไหมเพราะว่าอย่างนั้นก็คือเรา spam skill ตลอดเวลาไม่ได้อยู่แล้วก็มีหลายสกิลมันก็ช่วยให้แบบว่าวน cooldown ได้ดีขึ้นนะครับทีนี้อย่างเรื่องสกิลของตัวดาบคู่นะครับตอนแรกๆเนี่ยอาจจะกำหมัดนิดนึงนะครับเพราะผมว่าไอตัวสกิลที่แบบว่ามันค่อนข้างดีจริงๆมันจะไปอยู่แบบว่าเป็นเกรดสีฟ้าเงี้ยครับก็คืออาจจะต้องหาหน่อยไม่ได้แบบว่าเกมเปิดมาวันแรกเลยอาจจะหาได้เลยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็อดทนตอนแรกนิดนึงเนาะเพราะว่ามันจะมีสกิลสีฟ้าดีๆหลายตัวเลยนะครับอย่างสกิลเนี้ยก็ peak อยู่นะตัว Sonic Ray เป็น passive นะครับอันนี้คือทำให้เราสามารถตีเป็นระยะไกลอันนี้ก็ยังหาไม่ได้เหมือนกันก็ที่เราเห็นตอนต้น stream เนี่ยไม่ใช่ต้น stream พูดผิดต้นคลิปนะครับเป็นแบบว่าตีระยะใกล้ใช่ไหมจริงๆมันจะฟันเป็นคลื่นออกไประยะไกลได้ถ้าเกิดสมมุติเราได้สกิลนี้มานะครับหรือว่าอย่างพวก buff เนี่ยจริงๆ buff มันเยอะมากเลยนะครับเนี่ย Warrior Dance นะครับก็ตัวเองเนี่ยได้ damage เพิ่มมาแปดใช่ไหมแล้วก็เพื่อนในตี้เนี่ยได้เพิ่มด้วยห้าแล้วก็จะมีอย่างไอตัวนี้ก็ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว buff เหมือนกันมันจะมี buff เยอะมากตามที่บอกไปเนี่ยได้ crit rate เยอะมากเลยนะใช่ไหมแล้วก็มีตัวแบบว่าให้เพิ่มเพื่อนในปาร์ตี้เหมือนกันแล้วก็อย่างตัวนี้นะครับ Double Slash อันนี้ก็เป็น passive ที่ดีเหมือนกันก็คือทำให้แบบว่าเราเป็นตีหมู่ได้แล้วนะครับก็คือไอตัว Sonic Slash ของเราอันเก่าเนี่ยคือมันจะแบบว่ากระจายเป็นโดนสองตัวงี้นะครับอันนี้จริงๆจะเป็นสกิลตอนแรกเลยเนี่ยตัวเนี้ยเป็นสกิล passive โจมตีตัวหนึ่งนะครับมีติด cooldown อะไรเงี้ยพอเราได้ตัวนี้มานะครับก็ตีกระจายนะครับรวมถึงถ้าเกิดสมมติเราเล่นๆไปแล้วแบบว่าขั้นมันเพิ่มขึ้นเงี้ยมีกลายเป็น triple slash ด้วยนะครับโดนสามตัวอะไรเงี้ยครับมีสกิลดีๆค่อนข้างเยอะตัว buff ก็เยอะนะครับ สำหรับไอตัวสายดาบคู่นะครับก็จะเป็นตามที่บอกไปว่าเรื่องของสกิลเนี่ยคือยิ่งได้เยอะยิ่งดีใช่ไหมครับหาให้ครบแล้วก็มีสกิลแบบว่า buff เพื่อนเยอะมากนะครับสำหรับสายเราแล้วก็ฟาร์มสะดวกเพราะว่าสกิลมันก็ตามที่เราเห็นไปใช่ไหมแบบว่ามีระยะไกลด้วยแล้วก็ตีกระจายได้ด้วยโดนเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยเราก็ใส่ไล่ตามระดับขึ้นไปครับก็ตอนแรกเนี่ยเราใส่ไปสีขาวใช่ไหมครับแล้วก็ไล่ไปเขียวไปฟ้าอะไรงี้ก็ว่าไปถูกไหมแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดสมมติเราสามารถหาขั้นสูงได้ก่อนนะครับมันก็ใส่ข้ามได้นะแต่ส่วนตัวเชียร์ว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้เติมเยอะซื้อจากตลาดอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำของขั้นแรกๆไปก่อนใช่ไหมครับถึงจะไปฟาร์ม map ที่โหดขึ้นไหวอะไรเงี้ยครับตอนแรกนะครับอย่างของขาวเนี่ยเราเล่นเกมตามปกติเนี่ยเราได้ครบตัวแล้วจาก quest จาก drop มอนอะไรตามปกตินะครับ drop ง่ายแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเริ่มขยับของเนี้ยก็เชียร์ว่าตอนแรกนะครับใช้จากของ craft ก่อนก็ได้เรามาที่หัวข้อนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับหัวข้อ craft อ่านก็จะมี craft ได้หมดเลยนะครับ craft ไม่ยากด้วยใช้เวลาฟาร์มเงินฟาร์มอะไรนิดหน่อยแต่คิดว่าทำกันได้หมดนะครับเนี่ยคือมัน craft ได้จนถึงแบบว่าสีม่วงอะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าแรกๆเราก็ค่อยๆไล่ระดับมานะครับเนี่ยก็จะเป็นไอตัวดาบนี่ใช่ไหมดาบคู่มีให้เลือกสองอันด้วยนะครับเราก็ลองคลิกค้างดูดูว่าตัวไหนมัน off เป็นอะไรนะครับอย่างอันนี้มันก็จะเป็นตีสิบสองใช่ไหมครับแม่นหนึ่งแล้วก็มี critical hit double chance อะไรก็ว่าไปนะครับเทียบกับอีกตัวหนึ่งอันนี้จะเป็นของ craft นะครับอันนี้ damage เยอะกว่าใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้เรื่องของความแม่นนะครับถ้าเกิดสังเกตตะกี้มีความแม่นใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยมันก็จะดีตรงที่อาวุธแตกไม่ได้อันนี้ก็แล้วแต่ชอบแต่ส่วนตัวผมเท่าที่ลองมานะครับตอนแรกไปลองใช้ดาบอันก่อนหน้าที่มันเพิ่มความแม่นใช่ไหมเพราะตอนแรกตีไม่โดนกลายเป็นว่าตีโดนแล้วแต่อาวุธแตกอย่างบ่อยเลยถ้าเกิดคนบอกว่าสาย bot ชิวๆ bot นานๆขี้เกียจมาซ่อมอาวุธเนี้ยอันนี้ก็ดีนะครับไอ้แตกไม่ได้เงี้ยเพราะว่าหลายๆ map มอนมันก็มีทำให้อาวุธเราพังนะสมมุติเราจะ bot นอนงี้ใช่ไหมจะ bot ยาวๆ bot เสร็จไปแป๊บนึงอาวุธแตกเงี้ยกลายเป็นว่า damage เราหายไปเยอะก็ส่วนตัวเชียร์ว่าเอาเป็นไอตัวที่อาวุธไม่แตกก็ดีนะครับ bot สบายดีแต่ว่าถ้าเกิดสมมติใครอยู่ดูจอตลอดมีเวลาซ่อมของจริงๆก็เอาอันที่ได้แม่นก็ได้แล้วก็มันจะมีให้ craft ทุกส่วนเลยนะครับอย่างตะกี้เราดูตรงอาวุธไปใช่ไหมครับตรงเกราะก็มีนะครับเนี่ยเกราะส่วนบนส่วนล่างถุงมือรองเท้าหมวกอะไรเงี้ยครับเราก็ไล่ craft มานะครับเพราะว่าจำเป็นจริงๆนะเพราะว่าอย่างเกมนี้เนี่ยคือเลือดมันไอตัวยาปั๊มเนี่ยมันปั๊มไม่ค่อยแรงใช่ไหมครับแล้วก็มอนมันก็ตีแรงระดับหนึ่งไอตัวพวกเกราะเนี่ยก็จำเป็นนะครับตัว defense ก็ทำให้เรา bot สบายขึ้นมากนะครับมันก็จะแยกสายชัดเจนครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นไอตัวความถึกกับตัว เอ็ม พี Recovery ใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเกิดเราอย่างอันบนเนี้ยมันก็จะเป็นตัวเด้งเลือดอันนี้จริงๆก็แล้วแต่เราครับเราสามารถแบบว่าปรับตัวละครเราตามที่เราต้องการได้แล้วแต่ว่าเราขาด stat ไหนซึ่งจริงๆนอกจากตัวอาวุธแล้วก็ชุดเกราะนะครับอย่างประดับเนี่ยก็ craft ได้เหมือนกันนะครับก็เหมือนเดิมว่ามันก็จะมี stat หลายแนวใช่ไหมครับแล้วแต่ว่าเราอยากให้ตัวละครเราได้ stat อันไหนนะครับก็สามารถเลือกได้เนี่ยจะมีแบบว่าสร้อยคอแหวนอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีหลายสายนะครับอย่างอันนี้จะเป็น defense กับ strength ใช่ไหมถ้าอย่างอันนี้น่าจะเลือกง่ายเพราะว่ามันจะตามค่า strength dex แล้วก็ตัว int ถ้าเกิดเราเล่นดาบคู่ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเอาตัว strength ถูกไหมครับแล้วก็อย่างตัวของอย่างอื่นเนี่ยอย่างตัวไอตัวสมุด skill เนี่ยก็สามารถ craft ได้เหมือนกันนะครับอ่าก็จะได้เป็นบางตัวนะครับแต่ว่าบางตัวก็ drop เอาบางตัวก็ craft อะไรเงี้ยครับได้หมดนะครับแล้วก็ตะกี้ตามที่บอกไปนะครับว่าอย่างตัวของ craft เนี่ยมัน craft ได้ทุกอย่างใช่ไหมครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยมันก็จะเป็นของที่แบบว่าเราใช้ไปก่อนตอนแรก craft ให้พอมีใช้ไปก่อนให้ตัวละครเรามันพอจะเก่งขึ้นแล้วไป หาของที่มัน rare กว่าได้นะครับเพราะว่าถ้าอย่างเราสังเกตเนี้ยดูในตลาดนะครับอย่างนี้ตัวอาวุธเราใช่ไหมครับตัวดาบคู่นะตะกี้เราดูสีเขียวมันมีแค่สองอย่างใช่ไหมครับเนี่ยถ้าเกิดเราดูจากในจอจริงๆมันมีแบบว่าเยอะมากเลยนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะได้จากที่อื่นใช่ไหมครับ drop มอน drop ดันหรืออะไรก็ว่าไปนะครับก็ craft ใช้ก่อนตอนแรกแล้วถ้าเกิดสมมติเล่นๆไปก็อาจจะเปลี่ยนมาใช้พวกนี้ก็ได้เพราะว่าอย่างดูเช่นตัวดาบเนี่ยครับดาบคู่นี้นะเป็นสีเขียวเหมือนกันใช่ไหมครับเหมือนที่เราดูของ craft ตะกี้แต่ว่าอย่างตะกี้เนี่ยมันให้เลือกอย่างหนึ่งระหว่างตัวความแม่นยำกับของไม่แตกใช่ไหมครับอันนี้คือมีสองอย่างเลยนะครับแล้วก็ตัวความแรงเนี่ยก็มากกว่าด้วยนะครับความแรงตั้งต้นนะซึ่งวิธีการหาเนี่ยเราก็กดดูตรงนี้ก็ได้อ่ะอย่างเงี้ยก็คือจะมีแค่ drop จากมอนนะครับไม่ได้เป็นแบบว่า craft ได้ใช่ไหมแล้วก็กดดูว่ามันจะมีบอกว่าได้จากตัวไหนบ้างหรือลงดันก็ดันไหนอะไรเงี้ยครับโอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม